สวัสดีค่ะท่านผู้ชมช่องบ้านสวนคุณครูนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูเติ้ลแว้นซาเล้งนะคะ มาเที่ยวสวนค่ะ วันนี้นะคะครูเติ้ลพามา รู้จักนะคะ พามาชมแล้วกันพามาชมนะคะ ลำไยนะคะ ให้ทายว่าต้นนี้อายุกี่ปีค่ะไปพาไปดูโคนต้นกันนะคะโคนต้นนะคะ
ไปกอดโคนต้นดิ
ใหญ่มากนะคะนี่ค่ะ เป็นต้นไม้โบราณเลยนะคะ ใหญ่มากเลยนะคะต้นนี้นะคะ อายุ 20 ปีค่ะ แบบนานมากนะคะ แล้วก็ปีนี้นะคะ ให้ผลผลิตดกมากนะคะ ดกกว่าทุกปีเลยนะคะครูเติ้ลก็เลยพามาชมค่ะลำไยสายพันธุ์นี้นะคะ เป็นลำไยสายพันธุ์อีดอค่ะ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ทนต่อความแห้งแล้งนะคะ แล้วก็จะติดผลง่าย แล้วก็ดกกว่าลำไยสายพันธุ์อื่นๆค่ะ ต้นนี้นะคะ ติดผลผลิตออกดอกตามธรรมชาติเลยค่ะ ไม่ได้ราดสารแต่อย่างใดนะคะ เมื่อถึงฤดูกาลของมันก็ติดผลผลิตค่ะ เดี๋ยวครูเติ้ลจะ เด็ดลำไยนะคะ1พวงนะคะแล้วมาชิมให้ดูนะคะ เอาช่อนี้เลย ช่อนี้เลยหักเลยนะคะนี่ค่ะ สดๆจากต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ชิมลูกนี้นะคะ ชิมลูกที่ใหญ่ๆก่อน ลำไยสายพันธุ์นี้นะคะ เขาบอกว่าจะเป็นลำไยที่
เปลือกบางดีมาก
เปลือกบางนะคะนี่นะคะ เปลือกไม่ได้หนาเลยนะคะ แล้วก็หวานกรอบเมล็ดเล็กนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยว ชิมให้ดูนะคะ
ถือเลยถือเลย
นี่ค่ะ
กลิ่นหอมเนาะ
หอม นี่ค่ะ นะคะ ลำไยนะคะ ก็จะหวานเป็นธรรมชาติของมันนะคะ สายพันธุ์โบราณนะคะ ค่ะ ก็นะคะ ลูกค้านะคะ ได้โทรเข้ามาติดต่อนะคะ ว่าครูเติ้ลนะคะ มีกิ่งพันธุ์ลำไยอีดอหรือเปล่านะคะครูเติ้ลก็เลยทำการขยายพันธุ์ให้ค่ะ แล้วก็จะเป็นกิ่งพันธุ์แบบเสียบยอดนะคะท่านผู้ชม ค่ะใครสนใจก็โทรมาได้ที่เบอร์โทร 0811978266 นะคะ หรือ 0859464551 นะคะ เรามีกิ่งพันธุ์ลำไยอีดอแข็งแรงนะคะ แบบเสียบยอดให้ท่านผู้ชมนำไปปลูกรับประทานค่ะ 20 ค่ะ
อย่าเทียบกับเหรียญ10
20 ปีนะคะ ต้นอย่างนี้ผลแบบนี้นะคะ ก็กินกันทั้งครอบครัวทั้งหมู่บ้านยาวๆไปเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวก็จะเทียบกับเหรียญ10นะคะ นะคะ ก็ประมาณเหรียญ10เลยนะคะ ผลที่โตเต็มที่นะคะ ดกนะคะ เป็นลำไยโบราณนะคะลำไยสายพันธุ์อีดอค่ะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องบ้านสวนคุณครูด้วยนะคะครูเติ้ลจะพามาชมสวนค่ะ และวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ชิมก่อน
พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ นี่โอ้
แกะให้ดูนะ
นี่นะคะ ค่ะ นี่ค่
ลำไย
เนื้อเยอะนะคะ เมล็ดเล็ก
อ๋อเข้ามาเลยนะ
หวาน กรอบนะคะโอเคค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ